สวัสดีค่ะทุกคน work from home แบบนี้เนี่ยนั่งทำงานไปด้วยเนี่ยคงจะกินเพลินกันเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ค่อยออกกำลังกายกันด้วย คลิปนี้นะคะเบขอแค่ 5 นาทีเท่านั้นนะคะ จะพา cardio แบบ non stop สั้นๆ แต่ว่าได้เหงื่อแน่นอนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายกันนะคะ ควรที่จะหาอะไรรองท้องกันนิดนึงนะคะ จะได้มีแรงออกได้อย่างเต็มที่ค่ะ ของเบตอนนี้เนี่ยจะเป็นมื้อเช้า ถึงจะเป็นมื้อเช้าเนี่ยก็ต้องเลือกเหมือนกันนะคะ เบมีนี่เลยค่ะ
ไส้กรอก CP เวียนเนอร์นะคะ
ไม่ผสมแป้งแล้วก็ทำจากเนื้อสัตว์คุณภาพดีแบบล้วนๆเลยนะคะ เราจะทานเป็น Protein Snack ก็ได้หรือว่าทำเป็นเมนูอาหารเช้านะคะ เดี๋ยวเบเอาไปทำเป็นเมนูอาหารเช้าดีกว่า ก็จะมีมันหวานนะคะ มีสลัดผักไข่ดาว แล้วก็ทานคู่กับ
ไส้กรอก CP เวียนเนอร์ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูอาหารเช้า เดี๋ยวเราทานกันเสร็จแล้วเนี่ยพักประมาณ 30 นาทีนะคะ รอย่อยแป๊บหนึ่งแล้วไปเริ่มออกกำลังกายกันค่ะ
3, 2, 1, go!
มาค่ะ 5 นาทีแบบ non stop cardio นะคะท่าแรกนะคะเบขอ squat front kick squat front kick แบบนี้นะคะ ยกเข่าขึ้นมาแล้วดีดเท้าออกไปนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้เยอะๆ เวลา squat ย่อลงไปนะคะ ให้ต้นขาขนานกับพื้น ลง ลง แบบนี้นะคะ 25 วิพัก 5 วินาที เราจะเปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆนะคะ 10 ท่าไม่ซ้ำเลยนะคะ เตรียมตัว 5 วินาทีค่ะ squat front kick เตรียมตัว 3 2 1 ไปค่ะ ลง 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 แล้วคลิกมา ลง เกร็งท้องดีดขาไปฮึบเข่าสูงดีดไป ลง หายใจเข้าขึ้นมา หายใจออกแล้วเตะ 10 วิ 10 วิมา ต่อไปนะคะไปขอ shuffle นะคะ สับขาหน้าหลัง มีเวลาให้พัก 5 วินาที shuffle แบบนี้นะคะ เตรียมตัว แล้วไปค่ะฮึบโน้มหน้าไปด้านหน้านิดนึงนะคะ เกร็งหน้าท้องเอาไว้เยอะๆนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวมาท่าต่อไปนะคะ squat star jack squat ขาแคบ แล้วกางขากางแขนออกนะคะ เป็นอย่างนี้ ลง ลง แล้วขึ้นแบบนี้นะคะ ไป กางออกไป เป็นรูปดาวมา นิดเดียวค่ะ 4 วิ4 วิ ต่อไปนะคะ High knee run ยกเข่าสูงสูง3 2ไปค่ะ ฮู้ โดดโดดโดดมา ต่อไปนะคะ squat side leg lift ฮู้5 วิมา3 2 1เยี่ยมค่ะ หันหน้ามา เตรียมตัวไปลงแล้วคิกขึ้น แล้ว lift มา ฮึบ ลงหายใจเข้าเตะหายใจออก เยี่ยมค่ะ ฮู้ ฮึบต่อไป jumping jack นะคะ เสือมา jumping jack ทุกคน ฮู้ แล้วไปค่ะ วัดแขนขึ้นสูงแล้วตบลงมาเกร็งท้องเกร็งท้องมา ฮึบ ต่อไปเนี่ย squat cross crunch ค่ะ ฮู้10 วินาที เตรียมตัวเตรียมตัว ย่อ twist พร้อม crunch เอ้ยพร้อม punch นะคะ ไป หันไปด้วย หายใจออก punch มา แล้วบิด เยี่ยมค่ะ บิดท้องแล้วชกไป ต่อไปนะคะ ขอ twist jump twist jump นะคะ บิดต่อเนื่อง แล้วไปค่ะ twist twist มา ฮู้ ต่อไป curtsy lunge ค่ะ สองท่าสุดท้ายทุกคน บิดมาบิดมา สู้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  curtsy ค่ะ กางขาไว้ แล้วไขว้ย่อไป แล้วก้าวมา หายใจออกหายใจเข้า ฮึบ เยี่ยมค่ะเยี่ยมค่ะมา สุดท้ายนะคะ quick feet ค่ะทุกคน เหมือนพื้นร้อนมาก เราต้องรัวเท้านะคะ เตรียมตัวท่าสุดท้าย ฮึบ quick feet นะคะ25 วิสุดท้ายพร้อมไปค่ะ พื้นร้อนพื้นร้อนดูมาฮึบ ฮู้ นิดเดียวนิดเดียว ขาไหม้แล้ว ฮู้ รัวไว้ค่ะรัวไว้5 วิ5 วิมา
Activity completed.
เก่งมากค่ะ แค่ทำตามคลิปนี้วันละ 5 นาทีเท่านั้นเองนะคะ เราก็สามารถ work from home ได้โดยที่หุ่นของเราไม่พังแล้วนะคะ ส่วนมื้อสะดวกสะดวกเนี่ยเราก็มีไส้กรอก CP ค่ะทำได้หลายเมนูเลยนะคะทุกคนหรือว่าจะอุ่นกินเลยก็ได้นะแบบเปล่าๆแบบนี้นะคะ ก็สะดวกดีเหมือนกันได้โปรตีนแบบ no carb ค่ะ คือมั่นใจได้เลยว่าไร้แป้งนะคะ แล้วเขาก็ใช้เป็นเนื้อสัตว์คุณภาพดีแบบเต็มชิ้นด้วยนะคะ สะอาดปลอดภัยอร่อยได้ไม่ต้องยั้งเลยค่ะ